DEKPAII บาย เบ
สวัสดีค่ะ
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo
ไอ้นี่มันขี้หงุดหงิด
บิ๊กบิ๊กคนดี
ข้าวคันเร่งของสไตล์ตัวเองเลย
อันนี้ใส่ถุงไปกลับไปกินกับบ้าน
ไม่ได้ค่ะ
ไปก่อน
เจ๊ไปก่อน อร่อยไหมอร่อยไหม
ไอ้แจ็ค วันนี้วันเกิดไอ้แจ็คไม่ใช่แจ็คเรานะไอ้แจ็คสัตหีบ
ใครใครอ่ะ
กรุณารับผิดชอบของที่คุณสั่งมาให้หมดด้วย
รับผิดชอบแทนน้องได้ค่ะ
กรุณากินให้หมดด้วย
หยิบให้หน่อย
สั่งแล้วก็ต้องกินให้หมด พี่ถึงสวัสดีค่ะลุงเบน
สวัสดีค่ะลุงเบน
แล้วไงต่อ คิดถึงน้องไปไหม
คิดถึงน้องไหม สวัสดีค่ะลุงเบนสวัสดี
พี่บายอ่ะ
คิดถึงเฉาก๊วยมาก
มันมันจะโดนบังคับ
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. Tu veux la plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bombarder.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ไปจังหวัดสระบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ หนูชื่อน้องอะไรคะลูก อยู่ปออะไรล่ะคะ อนุบาล ค่ะ พี่บาย ชื่อน้องอะไรลูก อยู่ปออะไรล่ะคะ โรงเรียน โรงเรียนอะไรคะ อาทิตย์หน้าวันที่หนึ่งเราต้องไป อยากไปไหม อยากจริงเหรอ